เกลอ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 ก็คือเพื่อนกัน มาแล้วมาเล่นกัน สนุกทุกวันเพื่อนกันเพื่อนเกลอป๋องแตงพี่เบิ้มตัวใหญ่ หัวใจสดใสตัวแทนสีแดง แป๋วแหววสาวน้อยแสนหวาน หัวใจเบิกบานตัวแทนสีฟ้า ตรงตรงหนุ่มน้อยแสนโซนรักเพื่อนทุกคนตัวแทนสีเขียว พวกเรามีใจกลมเกลียว พวกเรามีใจกลมเกลียวผูกพันแน่นเหนียวสามเกลอเพื่อนกัน
วันนี้เสนอตอน กีฬาสีของสามเกลอ ที่โรงเรียนของสามเกลอ วันนี้เป็นวันแข่งขันกีฬาสีของโรงเรียน ป๋องแปงลงแข่งขันวิ่งกับเพื่อนๆ ส่วนตรงตรงและแป๋วแหววนั้น ก็ทำหน้าที่คอยเป็นกองเชียร์ให้กำลังใจอยู่ที่ข้างสนาม ก่อนเริ่มการแข่งขัน ป๋องแปงเดินมาในสนามแข่งขัน แล้วเริ่มวอร์มร่างกาย
ฮึบ ฮึบ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง
ป๋องแปงสู้สู้ป๋องแปงสู้สู้ สู้สู้นะป๋องแปงสู้สู้นะป๋องแปง ป๋องแปงเดินมาเตรียมตัวที่จุดสตาร์ท คุณครูพละส่งสัญญาณให้นักวิ่งทุกคนเตรียมตัว
เอาแล้วนะทุกคน เตรียมตัว ระวัง
เมื่อเสียงเป่านกหวีดให้สัญญาณดังขึ้น ป๋องแปงก็ออกตัววิ่งนำโด่งไป บนลู่วิ่ง ป๋องแปงเร่งความเร็วสุดฝีเท้านำโด่งไปเป็นที่หนึ่ง โดยมีเพื่อนพยายามวิ่งไล่ตามให้ทัน ป๋องแปงสู้สู้ ป๋องแปงสู้สู้ สู้สู้นะป๋องแปง สู้สู้นะป๋องแปง ป๋องแปงเร่งความเร็วในเฮือกสุดท้าย ทันใดนั้นเองเพื่อนคนที่วิ่งตามป๋องแปงมา กลับสะดุดล้มกลิ้งไป ป๋องแปงตกใจมาก เขาหยุดวิ่งแล้วรีบวิ่งกลับไปช่วยเพื่อนทันที จนทำให้เพื่อนอีกคนที่วิ่งตามป๋องแปงมาแซงป๋องแปงได้สำเร็จ และเข้าเส้นชัยไปในที่สุด ที่ข้างสนาม เมื่อรับเหรียญรางวัลเสร็จ ป๋องแปงก็เดินเลี่ยงออกมาจากสนามด้วยความเสียใจ ที่ห้องพักนักกีฬา ตรงตรงกับแป๋วแหววเดินเข้ามาหา ป๋องแปงหันกลับมามองเพื่อนๆ น้ำตาคลอ
ฉันขอโทษนะ ที่ทำให้พวกเธอผิดหวัง
ป๋องแปง เธอไม่ได้แพ้สักหน่อย ใช่ใช่ป๋องแปงไม่ได้วิ่งช้าเลยแพ้ แต่เป็นเพราะว่าป๋องแปงมีน้ำใจไปช่วยเพื่อนที่หกล้มต่างหาก ถูกต้องแล้วล่ะ เพราะป๋องแปงเป็นคนที่มีน้ำใจนักกีฬา นับว่าเธอเป็นนักกีฬาที่สุดยอดเลยล่ะป๋องแปง ใช่แล้วใช่แล้ว การแข่งขันไม่จำเป็นต้องวัดผลแค่แพ้ชนะหรอกนะ
ขอบใจมากๆนะทุกคน
น้องๆ คะ การแข่งขันทุกอย่างย่อมมีแพ้ มีชนะ สลับกันไป แต่สิ่งที่สำคัญกว่า นั่นก็คือการมีน้ำใจนักกีฬา เพราะการแข่งขันไม่จำเป็นต้องเน้นที่การชนะเพียงอย่างเดียวนะคะ